เลียงตะปูบ้านเด้อครับวันนี้ เลียงตะปูบ้านครับ
หาน้ำผึ้งมาเด้อพี่น้อง หวานจังหวานจัง เอ้หวานจังอ้วกแก่อ้วก
อยากถ่ายแต่รูปมั้น่ะที่ร่วมน่ะยืนแค่ ถ่ายแก
ไกลๆเด้อประเทศนอก
ถ่ายแกเด้อแก
ให้
ด้วยเราอยู่ เอ้าก็อยากถ่ายรูปเนาะ
ถ้าลูกจะชอบถ่าย
จะไหนมาแล้วจะชอบถ่ายรูป
เขาคนนี้
แกคนสวย ชอบโชว์
โอ้ยเป็นเล็บยาว
เลียงตะปูบ้านครับ พ่อแม่พี่น้องก็มา ครบทุกคน นะเสียงทายเสียงทาย เสียงทาย
เอายายผมก็เสียงไก่ด้วยเฮ้ย ล้วงเข่าล้วงน้ำ
เทียนน่ะจุดน่ะงาม
จะได้แล้วพร้อมๆกัน
เทียนที่เขาจุดน่ะงาม จะย่อยออกมาสวย
เอาเอาเส้นผมเอาเส้นนอกเมือง
ยาวแข็งดู
ไหนเส้นไหน
ถอนสองเส้นแล้วน่ะ
ไอ้คนตาไม่เห็นเนาะ จ้าถูกเส้นไหนเอาเลย
คนไหนดอกบัวเลย สนจางฉันก็ยังชน
ผ่ายังไง
กลาง
กลางกลางกลางนี่ยาย
ตรงกลางแล้วก็กดลง กดลง ถูตูดตัดตูดตัด เหนียว
ยายเอ็นขึ้นไข่ทำไมมันปาดยากสิ มันเข่าไหมน่ะ
ไม่เขายังไม่เขาเลย
ออกเลย
ยังไม่เขา
ไม่ได้ปาดถูกก็ไหน
ยังยังยัง จับปอกเปลือก โอ้งามเด็กเขาเขาไม่ยาวด้วยด้วย
น้าหวยน้าหวย
นาหวยนาโคกงามมัน ปาดถูด้วย อุ้ยเหนียวเท่
ผมขาดเลย